You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you. Like.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ ก็สวัสดียามเช้าของวันพฤหัสบดี ที่ 23 ตุลาคม วันพรุ่งนี้ก็เป็นวัน ไหว้ครูหรือว่าครอบครูของศิษย์ปู่ฤาษีพระคนชัยนะ อันนี้ผมก็มาที่นา ที่ชลประทานนะ มาดูบรรยากาศ ข้าวตั้งท้องแล้ว ฝากไปถึง ทีมงานโดรนบินของเสียเบียร์ กุชีพตานีด้วยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ถ้าท่านได้
มันยอดมาก
เห็นคลิปนี้แล้ว ท่านก็ควรจะพิจารณานะ ว่า ท่านจะมาบินถ่ายบรรยากาศตอนข้าวตั้งท้องครับ ท่านสะดวกตอนไหนท่านติดต่อมาเลยเด้อ ช่วงนี้ก็เจอบรรยากาศลมครับ
Okay.
บรรยากาศลม บรรยากาศลม ครับ ข้าวตั้งท้องแล้ว มันจะเข้าสู่ เดือนพฤศจิกาก็อีกไม่กี่วันนะครับ อีกไม่กี่วันเองนะครับ ของพี่สาวผมก็น่าจะประมาณอีกเดือนหนึ่งได้อะ เดือนหนึ่ง ได้นะครับ ดูครับ บรรยากาศมีลมมาวันนี้น่า เล่นว่าวชิบหายเลยครับ หมายถึงว่าเล่น เคลเนี่ยภาษาเขมรเรียกว่าเคลเนี่ย <laughs> นี่ครับ น่าชักว่าวเล่นชิบหายเลย <laughs> คลิปนี้ขำๆหน่อยครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากไปถึงเสียเบียร์ กุชิปตนีด้วยนะครับ ท่านมาสัญญาอะไรไว้ว่าจะเอาโดรนมาบินนะครับ เพื่อถ่ายบรรยากาศข้าวตั้งท้องนะครับ นี่นะครับดูดีนะครับ ฝากไปถึงกันด้วยนะครับ ว่างตอนไหนติดต่อมาได้ครับ ขอให้เป็นเสาร์อาทิตย์ครับ โอเคไหมครับ คลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องสระไพศาล Channel ด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ